สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 ครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์ครับ เช่นเคยครับ วันนี้มาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ 2567 ครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการที่ 3สำนักงานพัฒนาภาค 1 โดยบัญชาการทหารพัฒนาครับซึ่งทางหน่วยได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยขึ้นที่เร็วประกอบด้วยกำลังพล 8 นายและรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรจำนวน 4 คันด้วยกันนะครับในการไปสนับสนุนสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการออกแจกจ่ายน้ำให้กับเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งทั้งหมด 11 เที่ยว ปริมาณน้ำ 66,000 ลิตรด้วยกันนะครับณพื้นที่ของตำบลนาโพตำบลเขาค่ายตำบลทุ่งระยะและตำบลคนอำเภอสวี จังหวัดชุมพรครับ ไปต่อที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จากกำลังพลจิตอาสาพัฒนาของหน่วยและชุมทางสาภัยเคลื่อนที่เร็ว 6 นายด้วยกันนะครับพร้อมกับรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตร 1 คันในการออกแจกจ่ายน้ำเพื่อการอุปโภคให้กับประชาชนนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับเนื่องจากอยู่นอกเขตประปาหมู่บ้านและแหล่งน้ำธรรมชาติพร้อมทั้งมอบน้ำดื่มตากองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 100 ขวดให้กับราษฎรดังกล่าวด้วยณพื้นที่ของบ้านป่าแดงหมู่ที่ 5 ตำบลป่าเราอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับในการออกไปแจกจ่ายน้ำกับประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับอัปเดตข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ
พวกเราเหล่านทพ
สวัสดีครับ
เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีร่วมกันเพื่อประชาชนไทยป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง